ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลอนนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำวันจันทร์ที่ 6 จนถึงวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณ สนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้อาจารย์ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะสำหรับชาวราศีกันย์จะมีดาวพระจันทร์นะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนานะครับนะงาน 2 งาน 3 เอาละนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับนะในช่วงของสัปดาห์นี้จะมีดาวพระจันทร์นะครับอยู่ในราศีธนูในช่วงของวันจันทร์นะครับและก็วันอังคารจนถึงเวลานะครับนะเที่ยง 11 นาทีนะก็ต้องเท่ากับว่าดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับนะจะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูเราจะเรียกว่าพันธุนะก็ต้องบอกว่านะครับจะเป็นคนที่โชคดีนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆนะครับรวมทั้งจะมีโชคลาภนะครับมาจาก คนในครอบครัวนะมาจาก สิ่งที่เราปรารถนาบางคนอาจจะเสี่ยงโชคก็อาจจะเอานะครับนะ เลขทะเบียนบ้านรถนะหรือเอาเลขทะเบียนบ้าน ของเราก็ได้นะครับหรือเลขทะเบียนที่ทำงานก็ได้นะก็ถ้าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดโชคเกิดลาภได้เช่นกันนะครับหลังจากนั้นนะครับนะ ดาวก็จะวิ่งนะครับเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนะในราศีมังกรเนี่ยจะไปในวันอังคารเหมือนกันนะครับเวลา 12:12 น.นะไปจนถึงวันนะครับพฤหัสบดีที่9นะครับนะเวลา 15 นาฬิกานะครับ27 นาทีเนาะก็ต้องบอกว่าอยู่ในราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพุทธะก็จะเด่นเกี่ยวเรื่องของนะครับนะการเสี่ยงโชคในลักษณะต่างๆถือว่าโชคดีนะครับรวมทั้งนะครับนะยังมีในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์งานอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับจะทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้เพราะคำว่าราภะแปลว่าสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันงามที่เกิดมาจากสินค้าผลิตภัณฑ์รวมทั้งบุตรหลานลูกหลานนะครับนะก็ช่วยนะครับนะทำให้เราเองเนี่ยชื่นอกชื่นใจในช่วงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะเวลาราภะไปปุตตะแปลว่างอกเงยนะครับนะการเงินการทองก็งอกเงยถือว่าดีมากๆดูดาวพระจันทร์นะครับก็ไปสถิตนะครับอยู่ในราศีกุมนะครับนะในช่วงนะครับของวันพฤหัสบดีเวลา 15:28 น.ไปจนถึง นะครับวันเสาร์ที่ 11 นะเวลา สองทุ่มสิบสี่ อันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับดาวเจ้าเรือนลาภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริแล้วนะฮะนั่นหมายความว่าจะเป็นช่วงที่ของเราเองนะครับนะจะหงุดหงิดหงิดเกี่ยวเรื่องของราบผลหรือเรื่องของรายได้ในลักษณะต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาเบียดเบียนได้เช่นกันหรือมีเกณฑ์ที่จะทำนะครับทรัพย์สินเงินทองหล่นหายหรือหลงหรือลืมนะช่วงนี้ก็นะครับให้เราระมัดระวังและจะเป็นช่วงที่เราอาจจะหงุดหงิดหน่อยในช่วงเวลาดังกล่าวเนาะเพราะเป็นอิทธิพลของดาวจันทร์ตกอรินะก็ขอให้มีสตินะครับนะก็จะไม่มีอะไรนะเอาละนะครับหลังจากนั้นนะครับนะเวลา ของวันเสาร์เนาะนะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับ15 นาทีเราจะเข้าไปอยู่ในราศีมีนก็ต้องบอกว่าตอนอยู่ในราศีมีนนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเนื้อหอมนะครับนะสำหรับชาวราศีกันก็จะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะฮะเขาเรียกว่าราภาปัตตนิใครเห็นก็อยากที่จะเข้ามาแวะเวียนมาพูดมาคุยนะฮะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาจะเจรจาหรือจะตกลงอะไรในช่วงนั้นนะครับนะก็จะราบรื่นและก็ค่อนข้างที่จะคุยกันง่ายนะครับนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระอาทิตย์ นะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันจะมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับนะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศก็แปลว่าความเสียหายความวิบัติถิ่นต่างแดนแดนไกลก็ได้นะครับนะก็ต้องบอกว่าในช่วงตรงนี้นะครับนะท่านวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะก็จะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะอึดอัดนะครับนะกับคนใกล้ชิดคนสนิทพี่น้องนะครับลักษณะต่างๆต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธอันนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นฤกษ์กลางๆเขาเรียกว่าสมโนแห่งฤกษ์นะแต่ว่าจุดที่ผมอยากจะให้ระมัดระวังคือจะเป็นในช่วงของวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนนั้นเราจะเข้าณวังพิษสุนัขจะเป็นช่วงที่ตัวของคุณของเราเองนะครับนะก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะครับบางคนคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็อาจจะระเบิดใส่เพื่อนฝูงหรือคนสนิทนะโดนเบียดเบียนมากพอสมควรแล้วนะฉันไม่ทนแล้วอะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะก็ขอให้คุมสติดีๆนะครับนะเพราะว่าเวลาวินาศไปอยู่ในเรือนของสหชาติแปลว่าอึดอัดใจจากคนใกล้ชิดนะครับนะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่านะครับนะดาววินาศไปอยู่ในเรือนสหชาติพยายามนะครับนะอย่าไปแสดงความคิดเห็นนะครับในเรื่องของคนหมู่มากนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้เช่นกันนะอันนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะใน Facebook ใน TikTok ในอะไรพวกนี้นะ Instagram นะพยายามอย่าไปพิมพ์อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวงานมันจะงอกนะครับเพราะว่านะวินาศสหชะนะครับนะเอาละนะครับนะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้ดาวพระอังคารท่านให้คุณกับดวงชะตาหนึ่งเลยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะในราศีเมษสองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะในราศีพิจิกโอเคเรามองว่าดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ยพอดาวตัวเองเป็นเกษตราธิบดีต้องบอกอย่างนี้นะครับเราเองเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยเป็นคนที่เข้าหาสังคมได้ดี นะครับมีมิตรสหายได้ดีนะครับแล้วก็สามารถค้าขายออนไลน์ในลักษณะต่างๆได้นะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของประชาสัมพันธ์การเข้าหาผู้คนถือว่าคุณเป็นบุคคลที่สังคมต้องการพอสมควรนะครับด้วยดาวที่เป็นเกษตรนะแต่อย่าลืมว่าอีกภพเรือนหนึ่งไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งท่านมาจากเจ้าเรือนมรณะมรณะสหชาตินั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงมากๆแล้วมา2อันเลยนะทั้งดาวพระอังคารที่มาจากเจ้านะทั้งดาวพระอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนวินาศ แต่ว่าด้วยดาวอังคารที่เป็นเกษตรตรงนี้จะช่วยคุณได้ก็คือสติคุณนั่นแหละนะก็หมายความว่าเราเองก็อาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะครับเกี่ยวเรื่องของ ผู้มีปฏิสัมพันธ์กับเราในลักษณะต่างๆก็ขอให้อยู่ให้เป็นนะครับนะก็จะ ถึงจะให้ผลดีกับเรานะครับนะอะไรลักษณะประมาณนี้ถ้าเราเห็นกลิ่นไม่ค่อยดีนะฮะเราดูแล้วเอ้ยคนนี้ไม่ค่อยจะโอเคนะต้องรีบถอยนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนไม่มีอะไรอยู่เป็นเรื่องของปกติคุณก็สามารถที่จะนะครับดำเนินการลักษณะต่างๆได้เช่นกันนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะแล้วก็ต้องบอกว่าดาวพระอังคารน่าจะเอาอยู่ผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่ด้วยเหตุที่ว่า ฤกษ์ท่านดีในช่วงของสัปดาห์นี้อาจจะมีในช่วงของการตัดสินใจหน่อยในช่วงของวันจันทร์วันอังคารที่6ที่7นะแต่หลังจากนั้นในวันที่8จนถึงวันที่12นะครับนะก็ตั้งแต่วันพุธเนี่ยไปจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยคุณก็เสวยราชาฤกษ์แล้วล่ะผมก็มองว่าเวลาทำอะไรยังไงเนี่ยเรามักที่จะได้เปรียบนะครับนะแล้วเรามักจะได้อะไรมาง่ายๆนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธก็คือตัวเราเองนะอันนี้ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ ตัวเราเองเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนนะครับตัวเองในราศีกัน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบในราศีเมถุนนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ท่านอยู่ในราศีธนูนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะเราจะเข้านวางพิษนาคนะครับเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ลักษณะต่างๆเกี่ยวเรื่องของทรัพย์สินหรือคนที่บ้านอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้ด้วยอิทธิพลนะครับนะของฤกษ์ที่ไม่ค่อยจะดีแต่ผมดูแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรอาจจะเป็นเรื่องของจุกจิกจุกจิกแค่นั้นเองนะครับนะแต่หลังจากนั้นนะครับในวันศุกร์ที่10เสาร์ที่11และก็อาทิตย์ที่12เราจะเข้านวางปุกเอกและจะเป็นช่วงที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับทำอะไรก็มักที่จะราบรื่นนะครับนะคุ้มโทษคุ้มภัยในลักษณะต่างๆนะก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีกันเนี่ยตนุรักเราเข้าไปอยู่ในภพดีเรือนดีนะการที่ตนุรักเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองจะทำอะไรได้ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษาก็ได้นะครับการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆก็ได้เพื่อให้เกิดทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะครับนะการย่างก้าวของเราแต่ละอย่างเนี่ย ไปเพื่อความมั่นคงในชีวิตก็ต้องบอกว่าถือเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่า1ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุ2ดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการเนี่ยเขาวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุก็สันนิษฐานได้นะครับว่าตัวเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะก็ขอให้ทำอะไรด้วยความมีสติและรอบคอบแล้วคุณเองก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตอย่าง ยั่งยืนนะฮะแล้วก็ดีงามด้วยนะครับนะถือว่าดีมากนะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพฤหัสกันนิดนึงนะครับนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยณตอนนี้วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริรวมทั้งดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยในราศีมีนก็ไปอยู่ในเรือนของอริก็จะเป็นในช่วงที่ชาวราศีกันเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับคนที่บ้านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝ่ายญาติพี่น้องของแฟนเราก็ได้หรือใหญ่หรือของเราเองก็ได้นะครับนะรวมทั้งอาจจะมีความขัดแย้งกับญาติพี่น้องนะครับนะ ลูกๆหลานๆนะครับถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อาจจะยุ่งยุ่งกับคนในครอบครัวนะฮะออกได้หมดเลยลูกๆหลานๆนะญาติพี่น้องอะไรต่างๆมันจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิก วุ่นวายทำให้เรามีความรู้สึกโอ้ยอะไรกันนักหนา <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับนะก็ขอให้ชาวราศีกันนะครับนะก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับนะที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับนะแต่เวลาดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนอริเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยนะครับได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะเราก็พลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับนะเราก็จะสำเร็จได้แต่พยายามทำงานคนเดียวนะครับอย่าร่วมมือกับคนอื่นเพราะเรามีเกณฑ์ที่จะหงุดหงิดได้ง่ายเพราะว่าบางทีเราใช้เขาทำนู่นทำนี่หรือไหว้วานทำอะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจเราเราก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะหัวเสียได้เช่นกันนะครับนะในช่วงนี้ก็ถ้าทำอะไรยังไงทำคนเดียวก่อนดีกว่านะจะให้คุณกับดวงชะตามากกว่านะครับนะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของแฟนด้วยนะครับหรืออะไรไงเพราะช่วงนี้เนี่ย ถ้าตึงๆกันหรืออะไรกันก็อย่าเพิ่งไปจี้จุดหรือไปจี้ใจดำเขานะบางทีเรารู้ว่าเขามีอะไรอยู่ในใจนะฮะนะบางทีเราอาจจะเค้นเอาคำตอบในช่วงนี้ บอกได้เลยว่าไม่ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะยังไม่ต้องไปจี้จุดดำเขานะครับก็เราก็รู้ไว้แล้วก็อยู่ให้เป็นนะครับนะทำเนียนๆไปก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีปัญหาในลักษณะต่างๆนะครับนะเดี๋ยวพอเขาพร้อมที่จะคุยหรืออะไรกับเรานะก็สามารถที่จะนะครับตกลงกันได้นะครับตอนนี้ประมาณนี้เนาะเป็นอิทธิพลของดวงดาวในช่วงนี้ก็อยากจะให้เรามาระวังไว้นะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโดยตรงและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จองค์นี้แหละที่ช่วยชาวราศีกันเนี่ยนะครับให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะเพราะยังไงก็แล้วแต่นะครับเกิดอะไรก็แล้วแต่ถ้าการเงินเรายังดีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ชาวราศีกันเนี่ยดาวก็จะเดินหน้าถอยหลังก็อยู่ในราศีธนูกับราศีมังกรเนี่ยจนถึง1 เมษาเลย <laughs> ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงโกรยแหลก <laughs> สำหรับชาวราศีกันนะครับนะมีไอเดียมีจินตนาการอะไรก็ใส่ไปเต็มที่เลยนะจะเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองเนี่ยต้องใช้ความคิดนิดนึงเพราะตอนนี้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เรายังคงเสวยโจโรเลิกอยู่ก็ซึ่งเป็นฤกษ์นะครับต่อสู้แข่งขันช่วงชิงลักษณะต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าดาวเข้าไปอยู่ตรงนี้เนี่ยถึงลัคนาเขาเรียกว่าตรีโกณนะครับนะตรีโกณเป็น5ต่อกันเนี่ยนะธาตุดินนะครับมาถึง ลัคนาในราศีกันเราก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะดาวเจ้าเรือนการเงินถึงลัคนาเลยลักษณะประมาณนี้และดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตรด้วยก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยย่อมให้คุณเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองที่งอกเงยนะครับคุณทำอะไรยังไงเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จนะครับค่อนข้างจะสูงเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะการเงินงอกเงยนะประมาณนี้ นะเอาละอีกภพเรือนหนึ่งนะครับนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จเขาเรียกว่าสุภะนะครับเราก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวของคุณในลักษณะต่างๆก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะครับนะที่คุณเองเนี่ยจะมีความเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับนะการเงินการทองคุณมีเกณฑ์ที่จะหมุนเงินได้ดีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีดาวหลายๆดวงเนี่ยเดินค่อนข้างที่จะดีนะครับนะเสียแค่ดาวพฤหัสเท่านั้นเองนะนอกนั้นดีหมดเลยนะผมดูแล้วตรงนี้ก็ความสำเร็จก็อยู่นะครับนะข้างหน้าแล้วสำหรับชาวราศีกันก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับนะต่อไปนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับปุตตะอยู่แล้วที่แปลว่าไอเดียจินตนาการการลงทุนการเสี่ยงโชคนะบุตรหลานสินค้าผลิตภัณฑ์เป็นเกษตราธิบดีถ้าตัวของคุณเองนะครับนะสินค้าคุณดีติดตลาดเนี่ยคุณก็จะปังปุริเยกันเลยทีเดียวนะครับนะพยายามพัฒนาคุณภาพนะสินค้าของเราให้ดีบริการของเราให้ดีแล้วคุณก็จะมีลูกค้าเนี่ยนะครับแวะเวียนเข้ามาหาคุณได้เป็นอย่างดีนะครับนะอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนหรืออะไรที่ทำให้เสียหายเนี่ยคุณก็คอยปรับปรุงแก้ไขนะคุณก็จะเกิดความเจริญก้าวหน้านะครับถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณแล้วตอนนี้ดาวพระเสาร์เองนะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ท่านเสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์แล้วถ้าเกิดคุณทำดีอะไรดีนะครับนะคุณมีเกณฑ์นะครับนะที่จะประสบผลสำเร็จในหลายๆ อย่างเลยทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหูนะดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับนะอริไปอยู่ในเรือนของในราศีพฤษภนะเขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนของสุภะแต่เจ้าเรือนมาดีนะครับผมก็มองว่าด้วยดาว พระราหูเองที่แฝงเรือนตามพระศุกร์มาแล้วมาเจอกับดาวพระเสาร์ที่เป็นคู่มิตรแล้วก็ตรีโกณธาตุนะครับดินด้วยกันเนี่ยก็จะส่งผลเนี่ยนะครับให้ชาวราศีกันเนี่ยแก้ไขปัญหาเก่งนะครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันมีคู่มิตรอะไรต่างๆนะครับคอยผลักดันช่วยเหลือให้เราประสบผลสำเร็จในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าดีแต่พยายามนะครับนะอย่าไปขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดลักษณะต่างๆแล้วทำอะไรให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะแล้วก็ทำอะไรก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทลักษณะต่างๆคุณก็จะสามารถนะครับผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ที่ว่าผมกลัวก็เพราะว่าพระราหูเองท่านก็เล็งกับดาวอังคารก็เล็งกับดาวพระอาทิตย์เนาะในราศีพิจิกเท่านั้นเองนะครับนะแต่ดูแล้วเนี่ยดาวเจ้าเรือนท่านมาดีก็คือดาวพระศุกร์นั่นแหละนะครับนะที่ดาวพระราหูไปอยู่เนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆจะให้โชคให้ลาภนะครับรวมทั้งสินค้าบริการด้วยส่วนดาวพระเกตุก็ต้องบอกว่าไปกระตุ้นนะครับนะให้ชาว ราศีกันเนี่ย หนึ่งเลยมีเซนส์สองก็จะเป็นคนที่มีไอเดียจินตนาการคิดอะไรค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะครับส่งผลให้เราเองเนี่ยมีความชำนาญนะครับนะในสิ่งต่างๆ เกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆ ก็ถือว่าดาวพระเกตุจะให้คุณแก่ดวงชะตาและท่านเสวยนะครับเทวีฤกษ์ด้วยนะครับไปจนถึงวันเสาร์เลยก็จะมีแค่วันอาทิตย์ที่เข้าฤกษ์เทสาตีเท่านั้นเองก็ถือว่านะครับเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะอาจจะต้องสวดมนต์ไหว้พระเสริมมงคลลักษณะต่างๆ อันนี้จะเสริมให้ดีขึ้นนะไม่ได้เสริมเพื่อแก้เคล็ดอะไรนะเสริมให้ชีวิตดีขึ้น เช่นทำชอบเงินก็สวดคาถาเงินล้านชอบชื่อเสียงก็คาถาพระจักรพรรดินะครับนะชอบอะไรที่เป็นมงคลเราก็ท่องไปเลยคาถาไหนย่อมให้คุณกับชาวราศีกันแบบเต็มๆเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยนะครับนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับนะชาวราศีกันนะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปดีมากก็คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกับดาวเจ้าเรือนสุภะไปอยู่ในภพปุตตะแปลว่าเจริญงอกงามเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมีเกณฑ์ที่จะจับเงินแสนเงินล้านนะครับถือว่าโอเคเลยส่วนในเรือนคู่ครองอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับนะก็ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็อย่าเพิ่งไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอย่าเพิ่งไปจับจุดอ่อนอย่าเพิ่งไปแสดงให้เห็นว่าเราไม่ไว้วางใจในลักษณะต่างๆมันมีเกณฑ์ที่จะก็ต้องบอกมีเกณฑ์ที่จะเสียหายได้เป็นจุดที่ชาวราศีกันจะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของสภาวะครอบครัวพอสมควรนะต้องให้เกียรติกันพอสมควรแหละนะครับนะทำอะไรก็อย่ารบหลู่เกียรติกันในลักษณะต่างๆนะเพราะชาวราศีกันเป็นหนึ่งราศีที่ค่อนข้างที่จะบอบบางมากนะครับในสถาบันครอบครัวนะเพราะพันธุก็ตกอริก็แปลว่าทะเลาะกันปัตตานีก็ตกอริ <laughs> ก็ทะเลาะกันอีกนะครับก็มีเกณฑ์เสียหายแหละนะครับนะเอาละนะครับส่วนในเรือนการงานไม่มีปัญหานะครับนะเพราะดาวเจ้าเรือนกรรมะก็ไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับนะก็สามารถที่จะมีความเจริญก้าวหน้านะครับเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานได้เป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าดีเอาละนะครับยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะหากผมผิดพลาดประการใดเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะขอบพระคุณและก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับนะเอาละก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วย
นะครับ
ท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทลอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ